วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนแฮก เกม HILL CLIMB RACING นะครับ แฮกเงินนะครับ สามารถแฮก ซื้อเงินฟรีเราต้องมีเกมแฮกเกอร์ครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้ของผมเกมแฮกเกอร์ตัวเวอร์ชันล่าสุด นะครับ หาโหลดได้ในเน็ต Google เกมก็ Play Store ได้เลยครับ ก็ตอนแรกก็เข้าเกมแฮกเกอร์ก่อนเลยครับ เกมแฮกเกอร์ตัวนี้ต้อง root นะฮะ เกมแฮกเกอร์นี่ root หมดเลยนะฮะ นี่ครับ เข้าแล้วมันจะรูปขึ้นรูปกุญแจแบบนี้นะฮะ ก็เอาไว้ตรงไหนก็ได้ครับ เอาไว้ที่เราเห็นจะ แล้วก็เข้าเกมไปเลยนะฮะ เราสักครู่นี้ครับ จะดูนะฮะ สอนแฮกเงินนะใส่เงินรอไปเลยนะ 3 9 0 0 5 2 9 กดเนี่ย ค้นหากดไอ้รูปอะไรเนี่ย แล้วเราก็พิมพ์จำนวนเงินที่เราอยากได้นะฮะพิมพ์แล้ว9 9หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10นี่ฮะ90 ล้านนะ จะดูนะ เนี่ยฮะ แค่นี้เราก็ เล่นได้สบายกดหาซื้อรถได้เลยนะฮะ ใช้ได้เงินใช้ได้ หรือว่าแต่ผมแฮกอันนี้ใช้ฟรีฮะ แบบแฮกซื้อรถฟรี ใส่จำนวนเงินรถหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนแล้วกดเข้าไปเลย ถ้าเป็นแบบนี้ ไม่ได้นะฮะเป็นแบบนี้จะแฮกไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ ก็ เดี๋ยวหาคันอื่นนะฮะ ของคันนี้200,000นะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนกดเข้าไปเลย แล้วพิมพ์นี่ฮะได้แล้วพิมพ์0 บาทนะฮะหรือจะเอาราคาที่เราอยากได้เลยนะ นี่ฮะ0 บาท ดูนะฮะ เดี๋ยวไม่เชื่อลองดูนะฮะ เนี่ย0 บาทฮะ ก็ตังค์ไม่ลดฮะตังค์ไม่ลด ซื้อฟรีฮะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ก็ กดติดตามเราได้นะฮะ มีอะไร ก็ คอมเมนต์ได้นะฮะ แต่ลิงก์เกมแฮกเกอร์เรา เราไม่มีนะฮะเราเอาจากของคนอื่นมานะฮะ แต่ถ้าเดี๋ยวผมก็ คลิปหน้าผมก็ จะมา สอนอีกนะฮะแล้วก็ เม้นก็ลิงก์เกมแฮกเกอร์ก็อยู่ใต้ลิงก์เลยครับแต่ไม่ใช่คลิปนี้ครับขอเป็นคลิปหน้านะฮะ ครับขอ กดซับให้ด้วยนะครับ